Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็มีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวของบ้านสวนหลังน้อยนะคะ บ้านหลังนี้ประทับใจมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านสวนหลังเล็กๆ ขนาดกระทัดรัดนะคะ และงบประมาณก็น่ารักมากๆด้วย อยู่ที่ 130,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยค่ะ ปกติเนี่ยเราจะดูรีวิวมาก็คือจะเป็นงบเฉพาะตัวบ้านไม่รวมค่าช่าง ไม่รวมวัสดุ ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ แต่หลังนี้นะคะ 130,000 บาท รวมค่าช่างเรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับไอเดียบ้านหลังนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณ Akkaraphob นะคะ ที่เป็นคนเผยแพร่ข้อมูลนี้ผ่านทาง Facebook นะคะ การที่เราจะมีบ้านสวนหลังเล็กๆท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความใฝ่ฝันของใครหลายๆคน ที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่แบบเรียบง่ายและพอเพียง เป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะนำหยิบยกไปเป็นไอเดียในการสร้างบ้านของเราค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เข้าคอนเซปต์บ้านน้อยปลายนาเลยล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทำระเบียงหน้าบ้านเอาไว้รับลมเย็นๆด้วยค่ะ ซึ่งใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านขนาดเล็ก เอาไว้พักผ่อนยามเกษียณนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ โครงสร้างตัวบ้านเนี่ยค่ะก็จะเป็นเหล็กค่ะ จะยึดเป็นเสาปูนนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 9 เสาค่ะท่านผู้ชม ภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะมี 1 ห้องโถงใหญ่ แล้วก็จะมีระเบียงหน้าบ้านค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะไม่ได้สร้างภายในตัวบ้านค่ะ ก็ซึ่งจะสร้างแยกออกไปต่างหากนะคะ รูปแบบของทรงหลังคานะคะ ก็จะใช้เป็นเพิงหมาแหงนทับซ้อนกันค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ก็จะตีกันด้วยไม้ระแนง แล้วก็จะมีการทำหน้าต่างและประตูด้านหลังด้วยนะคะ มีการยกตัวบ้านขึ้นสูงจากพื้นนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์เลื้อยคลานต่างๆค่ะ เป็นบ้านในแบบฉบับที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ในราคา 130,000 บาท ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับบ้านหลังนี้นะคะ สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ในส่วนตัวไอเดียบ้านนะคะ ก็อยากจะมีบ้านหลังเล็กๆ แบบนี้ไว้ปลายนาเช่นกันค่ะ เอาไว้พักผ่อนนะคะ หรือว่าวันที่เราเนี่ยไม่อยากเจอผู้คนไม่อยากเจอสังคมนะคะ ไปใช้ชีวิตแบบสงบเงียบอยู่กับธรรมชาติค่ะ เพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราค่ะ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถเจอกับไอเดียบ้านได้อีก 2 ช่องทางนะคะ ก็คือช่องทาง Line Official แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ